สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง ชัชวานสไตล์ เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก่อนที่เรา จะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์ เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับเสริมอินเทอร์เน็ตของ เครือข่าย ทรูมูฟ นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำทั้งหมด8ตัวนะครับเราก็ไปดูกันเลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวแรกนะครับให้เพื่อนๆกดดอกจัน222นะครับ ดอกจัน48สี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็น อินเทอร์เน็ตความเร็ว10จิกนะครับใช้งานได้7วัน ดอกจัน222ดอกจัน48สี่เหลี่ยม เน็ตความเร็ว10จิกนะครับใช้งานได้7วัน เราไปดูตัวที่2กันนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่2ให้เพื่อนๆกดดอกจัน222ดอกจัน46สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่10จิกใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน222ดอกจัน46สี่เหลี่ยม ความเร็วอยู่ที่10จิกใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์ เราไปดูตัวที่3กันนะครับให้เพื่อนๆกดดอกจัน222ดอกจัน275สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่10จิกนะครับ ใช้งานได้1สัปดาห์หรือว่า1อาทิตย์ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน222 ดอกจัน7นะครับ ดอกจัน275 สี่เหลี่ยมนะครับ เน็ต10จิก ใช้งานได้ 1 สัปดาห์หรือว่า 7 วัน เราไปดูตัวที่ 4 กันนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของ ทรูมูฟ ตัวที่ 4 ให้เพื่อนๆกดดอกจัน222 ดอกจัน294 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 10 จิก ใช้งานได้ 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน222 ดอกจัน294 สี่เหลี่ยม เน็ตความเร็วอยู่ที่ 10 จิก ใช้งานได้ 7 วันนะครับ เราไปดูตัวที่ 5 กันนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ 5 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน935 ดอกจัน99 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 จิก ใช้งานได้ 30 วัน หรือว่า 1 สัปดาห์นะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน935 ดอกจัน99 สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน 2 จิก ใช้งานได้ 30 วันนะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ 6 นะครับ ตัวที่ 6 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน888 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 จิกนะครับ ใช้งานได้ 7 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน888 สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน 2 จิก ใช้งานได้ 7 วัน หรือว่า 1 สัปดาห์นะครับ เราไปดูตัวที่ 7 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน935 ดอกจัน95 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 จิก ใช้งานได้ 30 วัน หรือว่า 1 เดือนนะครับ ดอกจัน935 ดอกจัน95 สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน 2 จิก ใช้งานได้ 30 วัน หรือว่า 1 เดือนนะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับ คือตัวที่ 8 นะครับ ตัวที่ 8 จะเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน935 ดอกจัน8 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2 จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วัน หรือว่า 1 เดือนนะครับ ดอกจัน935 ดอกจัน8 สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน 2 จิก ใช้งานได้ 30 วัน หรือว่า 1 เดือนนะครับ และนี่ก็คือนะครับทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ที่ผมนำมา แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ อาจจะมีทั้งตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็ ลองนะครับไปเลือกใช้งานกันดูได้เลยนะครับ ว่ามีตัวไหนนะครับที่สามารถ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีเงินไว้ในซิมแค่0 บาทพอนะครับ ก็ อย่ามีไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์ เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ